สวัสดีครับ ตึกโฉมใหม่และย่านเศรษฐกิจ EP นี้ครับน็อตและ Walking Thai Trip อยู่ที่สะพานเขียวใกล้ๆกับสวนลุมพินีครับ พามาดูความคืบหน้าการก่อสร้าง mixed-use ระดับ 120,000 ล้านบาท หรือว่าระดับโลกของไทยเลยก็ว่าได้ครับ นั่นก็คือโครงการ One Bangkok ครับ ตามไปดูกันว่าสร้างได้มากแค่ไหนหรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วครับ หลังจากที่น็อตไม่ได้มาแถวนี้ประมาณ 2 เดือนได้แล้วครับ ตามไปดูกันเลยครับ โครงการ One Bangkok นี้ครับเป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งของเมืองไทยครับ เป็นโครงการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชยกรรมแบบผสมผสานหรือว่า Mixed Use บนพื้นที่ 104 ไร่ครับ โดยตั้งอยู่บริเวณหัวมุมแยกถนนวิทยุ ตรงจุดตัดระหว่างถนนวิทยุกับถนนพระรามที่ 4 ครับ ซึ่งสถานที่นี้เคยเป็นสถานที่ตั้งของโรงเรียนเตรียมทหาร แล้วก็สวนลุมไนท์บาซาร์ครับ และที่ดินแห่งนี้อยู่ในกรรมสิทธิ์ของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ครับ ถือเป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ของตระกูลสิริวัฒนภักดีครับ ที่มีการร่วมมือระหว่างบริษัท TCC Asset ประเทศไทยจำกัด และบริษัท Frasers Property Holding ประเทศไทยจำกัดครับ เป็นผู้ดูแลการก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่ และมีบริษัทที่ออกแบบเป็นแผนแม่บทโครงการนั่นก็คือบริษัท Skidmore, Owings and Merrill และบริษัทสถาปนิก 49 รวมถึงบริษัทแปลน Associate จำกัด ร่วมกันออกแบบโครงการก่อสร้างโปรเจกต์ขนาดใหญ่นี้ร่วมกันครับ นอกจากนั้นยังมีการดึงบริษัท JLL ซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำระดับพรีเมียม และมีความเชี่ยวชาญรวมถึงประสบการณ์ที่ดี ในการบริหารจัดการอาคารแบบองค์รวมครับ ทั้งการวางแผน การจัดการอาคาร การบริหารระบบอาคารงานต่างๆ และการควบคุมการก่อสร้างให้ได้มาตรฐานมากที่สุด โดยผู้บริหารของโครงการ One Bangkok ครับ ได้ทำสัญญากับบริษัท JLL เป็นเวลา 5 ปีครับ และตอนนี้เริ่มมีเจ้าหน้าที่ของบริษัท JLL เข้าประจำในโครงการ One Bangkok แล้วนับตั้งแต่ดูแลการส่งมอบงาน และไปกระทั่งถึงหลังการก่อสร้างแล้วเสร็จครับ ซึ่งเข้ามาดูแลงานจัดการอาคารสถานที่เพื่อรองรับการเปิดให้บริการในเฟสแรกของโครงการ One Bangkok ครับ ประมาณต้นปี 2567 ที่กำลังจะมาถึงนี้ครับ และในภาพตอนนี้เป็นการก่อสร้างอุโมงค์ที่สร้างเชื่อมกับโครงการ One Bangkok เชื่อมกับทางด่วนเฉลิมมหานคร หรือว่าใกล้ๆกับถนนพระรามที่ 4 ครับ เพื่อแก้ไขปัญหาหรือว่าเพื่อรองรับแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นจากการใช้พื้นที่ของโครงการ One Bangkok รวมถึงพี่น้องประชาชนที่ใช้สัญจรไปมาในถนนพระรามที่ 4 และถนนวิทยุ โดยมีความคาดหวังว่าจะสามารถแก้ปัญหาการจราจรที่ติดขัดมากๆที่อาจจะเกิดขึ้น หลังมีการเปิดใช้โครงการ One Bangkok แล้วครับบริเวณถนนวิทยุและถนนพระรามที่ 4 นี้ เนื่องจากว่าบริเวณที่ตั้งของโครงการเป็นที่ตั้งขนาดใหญ่รวมถึงอยู่ใจกลางเมือง ย่านเศรษฐกิจสำคัญของกรุงเทพมหานครครับ จึงคาดว่าอุโมงค์นี้จะช่วยลดปัญหาการติดขัดของยวดยานพาหนะที่จะใช้บริเวณนี้ได้มากครับ ภายในโครงการ One Bangkok แห่งนี้ครับประกอบด้วยอาคารหรือว่าตึกหลาย ๆ ตึกครับประกอบไปด้วยอาคารโรงแรมจำนวน 2 อาคารด้วยกัน ซึ่งหนึ่งในนั้นคือโรงแรมแอนดรัส One Bangkok ครับในเครือไฮแอทโฮเทลคอร์ปอเรชั่นสำนักงานจำนวน 3 อาคารด้วยกัน และมีอาคารห้องชุดเพื่อการอยู่อาศัยจำนวน 2 อาคาร และมีอาคารสำนักงานรวมถึงโรงแรมจำนวน 2 อาคารด้วยกันครับ และหนึ่งในนั้นจะมีตึก Signature Tower ซึ่งจะเป็นอาคารที่สูงที่สุดในประเทศไทย ที่มีความสูงมากถึง 437 เมตรครับ นอกจากนั้นยังมีอาคารห้องชุดเพื่อการพักอาศัย มีโรงแรมริสคาร์ตันจำนวน 1 อาคารครับ อาคารหอประชุม โรงมหรสพ และอาคารพาณิชยกรรมจำนวน 1 อาคารด้วยกันครับ โดยความพิเศษของอาคารทุกๆ อาคารนั่นก็คือ สามารถเชื่อมต่อด้วยฐานเดียวกัน นอกจากนั้นยังสามารถจัดสรรพื้นที่เป็นสวนสาธารณะบนพื้นที่อีกกว่า 50 ไร่ เพื่อเป็นพื้นที่สีเขียวใช้ร่วมกันของผู้ที่ใช้พื้นที่ในโครงการ One Bangkok ครับ และยังสามารถเชื่อมต่อโครงการเข้ากับรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคลหรือว่าสายสีน้ำเงินที่สถานีลุมพินี รวมถึงเชื่อมไปยังทางด่วนพิเศษเฉลิมมหานครได้อีกด้วยครับ นอกจากหลาย ๆ อย่างที่น็อตได้พูดไปแล้วนั้นครับ โครงการ One Bangkok แห่งนี้ยังคำนึงถึงความสำคัญในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่ดี ดังนั้นการสร้างนวัตกรรมต่าง ๆ เพื่อสร้างความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมที่ดีครับ โดยการลดหรือว่า reduce รวมถึงการนำกลับมาใช้ใหม่หรือว่า recycle เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก ๆสำหรับโครงการก่อสร้าง One Bangkok แห่งนี้ครับ โดยในมิติของการลดหรือว่า reduce นั้น มีการลดขยะจากการก่อสร้างครับ ซึ่งตั้งเป้าหมายของการนำขยะจากการก่อสร้างมากกว่า 75% กลับมาใช้ใหม่ ตัวอย่างที่ชัดเจนของการนำกลับมาใช้ใหม่นั้นก็คือการนำเทคโนโลยีบดย่อยเศษขยะคอนกรีตจากหัวเสาเข็ม ไปสร้างเป็นผนังอาคารในโครงการครับ ซึ่งช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากถึง 5.94 ตันเลยครับ และยังมีการนำเศษอิฐมวลเบา ซึ่งเหลือจากการก่อสร้างมาผลิตเป็นแผ่นผนังกันเสียงของอุโมงค์ที่เชื่อมเข้าโครงการ รวมถึงมีการคัดแยกขยะเศษอาหาร และนำกลับมาใช้ทำปุ๋ย เพื่อลดก๊าซเรือนกระจกครับ โดยใช้เครื่องบดอัดขยะ และลดพื้นที่ในการจัดเก็บในระบบปิดครับ เพื่อรักษาสภาพแวดล้อมที่ดีและสุขอนามัยภายในโครงการ รวมถึงบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงด้วยครับ ลดปริมาณขยะได้มากถึง 6,700 ตันต่อปีเลยครับ ที่สำคัญยังช่วยลดปริมาณก๊าซคาร์บอนได้มากถึง 12,000 ตันต่อปีครับ หรือว่าเทียบได้กับการผลิตก๊าซออกซิเจนจากต้นไม้มากถึง 160,000 ต้นต่อปีครับ นอกจากนั้นยังมีการรีไซเคิลน้ำเสียกลับมาใช้ใหม่ ด้วยเทคโนโลยีการบำบัดน้ำเสียครับ เพื่อนำไปรดน้ำต้นไม้ภายในโครงการรวมถึงใช้ในการชำระล้างสุขภัณฑ์ครับ ขอบคุณข้อมูลจาก www.onebangkok.com ด้วยครับ โครงการ One Bangkok นี่ครับถือเป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ระดับแสนล้านของเมืองไทย ที่จะดึงเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศไทยให้มากยิ่งขึ้นรวมถึงเป็นโครงการที่จะสร้างจักรวาลของชีวิตเมืองหรือว่า Urbanverse ที่จะมีความหลากหลายมิติของการใช้ชีวิต ผสมผสานกับมนต์เสน่ห์ของกรุงเทพมหานคร ให้กลายเป็นเมืองที่สำคัญระดับโลกต่อไปได้ครับ สาระดีเดินเที่ยวสุขใจไปกับ Walking Thai Trip กับน็อตครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้หน่อยครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ